โอเค ยังไม่เปิดไมค์นะคะโอเค เปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาย้อนกันนิดนึง ผู้หญิงสวยมักจะไม่ถูกกับเทคโนโลยีนะคะ ก็ ผิดพลาดกันเล็กน้อยนะคะ วันนี้มาแก้ข่าวนิดนึง ไม่ได้มาสอนสร้าง story บน Facebook แต่ว่าวันนี้จะมาสอนในเรื่องของ story telling เกี่ยวกับการขายใช่ไหมบางคนบอกว่า เฮ้ย สร้างตัวตนมันยากยาก สร้างคอนเทนต์ขายง่ายกว่า วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าง่ายกว่าหรือยากกว่านะคะเกดจะบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้ในการขายสินค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำฟรีหรือการลง ad ก็ตาม Content is the king คอนเทนต์เป็นสิ่งที่ ถ้าใช้แบบคำศัพท์แถวแถวนางวันทองก็โคตรพ่อโคตรแม่สำคัญถูกปะ โคตรพ่อโคตรแม่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าวันนี้การสร้าง storytelling การสร้างเรื่องติดตามเนี่ย การสร้างเรื่องชวนให้คนติดตามเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงลึกกันนะคะว่า storytelling คืออะไร มีใครเข้าใจคำว่า storytelling บ้างว่า storytelling คืออะไรMtrip Group มีแต่คนเก่งอยู่นะคะ storytelling คืออะไร พิมพ์มาหน่อยค่ะ storytelling คืออะไรนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเกดจะนั่งรอนะคะ ว่ามีใครจะพิมพ์มาได้หรือเปล่าว่า storytelling คืออะไร นะคะ บางคนก็จะไปแอบถาม upline อะไรคือ storytelling นะคะ เล่าเรื่องเก่งอ่ะ storytelling คือการเล่าเรื่องเก่ง แล้วจะเล่าเรื่องจากสินค้ายังไงให้เก่งอ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าแบบ คอนเทนต์ยาวไปถ้าคนไม่อ่านภาพพูดแทนได้ไหม แล้วภาพมีอารมณ์ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าภาพมีอารมณ์แล้วชวนติดตามแล้วเดี๋ยวคนอ่านคอนเทนต์เองไหม storytelling คืออะไรส่วนไหนมันคือ สำคัญที่สุดของ storytelling มันคือส่วนผสมไหม หรือมันคืออะไร เห็นไหม ทั้งบริษัทเลยนะคะ ตอบได้อยู่คนเดียวนะคะ เก่งมากก็เสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว888แล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ก็ทุกคนก็คงคิดในใจนะคะว่า ถ้ารู้กูจะเข้ามาเรียนทำไมนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนนั่งเรียนอยู่คนเดียวเลยว่ะ <laughs> ที่เหลือไปไหนหมดวะ โอเค นะคะ เล่าเรื่องได้ทั้งภาพทั้งแคปชั่นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูก่อนนะคะว่า storytelling คืออะไรเกดคิดว่าภาพเนี้ยทำไม อุ๊ยคอมค้างอ่ะ อ๋อไม่ค้างแล้วโอเค storytelling คือการเพิ่มมูลค่าการ ทำตลาดของเรานั่นเองเนาะก็คือการเล่าเรื่องให้น่าสนใจทำยังไงก็ตามให้ลูกค้าค่ะ อยากติดตามอ่าน บางร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาก็ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบางร้านเนี่ยบอกแม้กระทั่งวิธีการเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรให้กับวัวใช้อะไรฟีดให้กับวัวแล้วส่วนไหนเนี่ยนำมาอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวของ แต่ละคนที่สั่ง สันนอกอะไรวะสันนอกคือตรงไหนนะคะหนอกคือตรงไหนลิ้นคือตรงไหนนะคะเนื้อใบพายคือตรงไหนเนื้อลายเนื้อน่องลายคือตรงไหนอย่างเงี้ย ถูกไหมมันคือ storytelling หลายคนเลยอย่างคุณตันอย่างเงี้ยการเก็บเกี่ยวใบชานะคะก็มี storytelling เหมือนกันกับการผลิตชาเขียวขึ้นมา ขายเฉยๆเนี่ย storytelling ไม่มีจะสร้าง value ได้ไม่เยอะสร้างการจดจำได้ไม่เยอะนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะการเล่าเรื่องให้น่าสนใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะหนึ่งเลยก็คือทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้ ใน storytelling มันต้องมี feeling แบบนี้นะ หนึ่งทำให้เชื่อเหมือนผู้พูดนี่คือสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารผ่านออกไปในคำพูดที่ให้คนฟังอ่ะรู้สึกเหมือนผู้พูดให้ได้ ฉะนั้น inner สำคัญมากขอบอกได้เลยว่าคนไม่ใช้สินค้าไม่สามารถเขียน storytelling ได้แน่นอนเพราะจะรู้เลยว่า fake เพราะจะรู้เลยว่ามัน fake นะคะต่อมานะคะ storytelling เนี่ยในเรื่องเนี่ยที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ มันทำให้เกิดแนวคิดอะไรใหม่ๆบ้างกับผู้อ่านนะคะการเล่าเรื่องเนี่ยเล่ายังไงนะคะเกิดผลลัพธ์ยังไงจากการที่คนผู้อ่านเนี่ยอ่านเสร็จ จะเกิด action แบบไหนนั่นเองนะคะเกิด action ที่ว่า รักสินค้านี้เลยอยาก ลองสินค้านี้เลยหรือเฉยๆอ่ะทุกอย่างเกิดขึ้นจาก storytelling ของเราเอง นะคะเกิดจาก storytelling ของเราเองนะอ่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมี part หลังที่เป็น part ของ Minergy นะคะ ที่โค้ชปามี่จะมาให้ข้อมูลของ Minergy ทั้งหมด แต่วันนี้เกดจะทำ storytelling ของโจลาซันให้ดู เพราะถ้าเกดทำ storytelling ของ Minergy ทุกคนจะไม่ได้เวิร์กช็อปเลย ทุกคนจะ Copy แล้วก็ไปโพสใช่ไหม นี่คือเรื่องที่เราถนัดถูกไหมคะ Copy แล้วก็ไปโพสใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เกดจะเอามา ยกตัวอย่างจะเป็นตัวโจล่า แต่การบ้านเราที่จะต้องส่งภายในพรุ่งนี้เที่ยง คือ Minergy ยังไม่จำเป็นจะต้องสวย นะคะทำเป็น storytelling ออกมาเฉยๆนะ part ของเกดเราใช้เวลานิดเดียวนะคะอ่ะ storytelling ของเกดเลย หน้าตาของเกดจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาเลยค่ะ Product ของเราเป็นแบบนี้ สูตรโกงแสงแดด ลบฝ้าลึกเติมคอลลาเจน ช่วยเรื่องฝ้าผิวแห้งกร้านทำให้ผิวแข็งแรงไม่ไวต่อแสงแดดและความร้อน มาดูสารสกัดของเขาซะก่อนนำเข้าล้วนๆนะจ๊ะนะคะ ต่อมานะคะ ด้านในแพ็คอย่างดีเลย มีส่วนผสมที่มีคุณภาพมาตรฐานการผลิตระดับสากล ภาพพวกนี้จะถูกเรียงไปใน Facebook ตามที่เราอะ random มันไว้ ก็คือเราก็จะเรียงเขาเรียกว่า อะไรนะ flowchart เขาเรียกว่าอะไร เป็นภาพที่เรียงต่อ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 กันนะคะ ต่อมา เอาใหม่ สูตรโกงแสงแดดอะไรก็ว่าไป มาดูส่วนผสมของเขาซะก่อน แพ็กเกจเนี่ยแพ็คอย่างดี นะคะ มีมาตรฐานการผลิตระดับสากล มาค่ะ ปฏิบัติการก่อนออกแดด ทำอะไรบ้าง เริ่มจากหยิบน้องขึ้นมา แนะนำสูตรขาวแคปซูลอะไรวะ สูตรขาว2แคปตอนเช้าป้องกันแสงแดดให้ไม่ให้ทำลายหน้าเรานะคะ คอลลาเจนผิวเจ้มจ้นก่อนนอนนะคะ ซ่อมแซมผิวด้วยเซรามายและคอลลาเจน SACP ฟังคลิปจบแล้วให้ส่งการบ้านอ่ะแต่เกดจะบอกก่อนว่า เฮ้ย แค่รูปแค่นี้ มันยังไม่เท่าไหร่หรอก เรามาดูกันนะคะ ห้ามลอกนะ ไม่ให้เห็นชื่อเพจได้ไหมเนี่ยทำยังไงไม่ให้เห็นชื่อเพจ ไม่ได้เนาะอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะเกดก็เอามาเขียนเป็นคอนเทนต์เลยค่ะ นี่ก็คือรูปที่เกดไล่ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้าเห็นเขาก็จะไล่รูปอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเหมือนการอ่านการ์ตูนเล็กๆ เป็นเหมือนการอ่านการ์ตูนเล็กๆนะคะ เกดเห็น ad ของยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นการเขียนคอนเทนต์แบบ ฝ้าแดดฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมน
ไม่เหมือนไม่เห็นเพราะเก็บ share screen เฉพาะ
อ๋อ แล้วเราต้องทำยังไง
ที่
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ
มันก็จะเห็นจอหมดเลย สักครู่
สักครู่นะคะ
นี่มันก็ sign in เหรอ
Sign in อ๋อไม่ใช่อันนี้แทน โอเคนะคะอันนี้นะคะเกดก็เอาไปโพสต์ไว้ในเพจนะสาเหตุที่เกดนำมาสอนเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้เกดเห็นเพจอยู่บริษัทสินค้าตัวหนึ่งนะคะ เขาก็ทำ ad ขายของแหละแต่เชื่อไหมว่า ad ขายของตัวที่เป็น story telling แนวนี้นะคะมีคนกดไลค์เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าคนแต่ ad ที่เป็น ad ขายของจ๋าๆเนี่ยมีคนกดไลค์แค่ประมาณ 2,000 กว่าคนเท่านั้นเอง แสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเขาบางคนเขาก็ชอบอ่านเหมือนกันนะแต่บางทีเขาไม่ได้ชอบอ่านสารสกัด get ปะแต่เขาชอบอ่าน story จะว่าเขาไม่อ่านหนังสือหมดก็ไม่ได้นะคะเพราะบางคนชอบแบบ เรียกง่ายๆชอบเรื่องชาวบ้านอ่ะเนาะเรียกง่ายๆว่าถ้าคอนเทนต์มาแนวเมาส์อ่ะหรือคอนเทนต์มาแนวแบบ gossip อ่ะเขาจะชอบนะคะอ่ะตรงนี้เกดก็เขียนคอนเทนต์มาค่ะ story เยอะมากแม่เกี่ยวกับเจ้าวิตามินตัวนี้คือพอศึกษาดีๆนะดูแลผิวตั้งแต่หัวจนถึงโรงพยาบาลยันฮีเลยค่ะแม่คือตอนแรกก็คิดว่าจะขายวิตามินผิวเนาะแต่แบบกินไปกินมาหน้าสวยแถมเนียนไปถึงก้นจ้าเท่านั้นยังไม่พอพอผิวแข็งแรงขึ้นมากคือฝ้าจางไม่ใช่แค่ฝ้าแดดนะคือพวกฝ้าฮอร์โมนมันก็ดีขึ้นด้วย บางคนเป็นฝ้าลึกมา10ปี20ปีตอนนี้โยนรองพื้นทิ้งกันเยอะมาก เวลาเราพิมพ์อะค่ะให้เรามี inner ด้วยนะคะตัวหนังสือมันจะฟ้องนะ เสียงตอบรับคือดีงามเป็นวิตามิน2สูตรใน1กล่องที่กินตอนเช้าเขาสูตรตอนเช้าเขาช่วยกันแดด กันหน้าเราเนี่ยเกิดริ้วรอยแล้วก็แก่ก่อนวัยสูตรก่อนนอนมีตัวซ่อมแซมผิวด้วย ceramide และคอลลาเจนแบบ High Advanced High Advanced Collagen Tripeptide จากประเทศญี่ปุ่นกิโลหลักแสนให้อีกคือดีงาม8โลก1กล่องอัดแน่นด้วย2สูตรรวม20แคปซูลโปรโมชั่นดีงามตอนนี้คือซื้อ2กล่องแถมฟรี1กล่องบอกเลยไม่ต้องไปเสียเงินเลเซอร์ให้หน้าบางไม่ต้องไปลุ้นกับครีม บางตัวที่กัดผิวทานตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าจบมากแม่ใครอยาก boost ผิวแบบฉีด skin booster นะทานสูตรเร่งผลลัพธ์ได้เลยเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลเร่งการดูดซึมทันทีแค่นี้ก็สวยปลอดภัยจากภายในสู่ภายนอกได้สบายแล้วสนใจทักหาตัวแทนกันได้เลยหรือจิ้มมาตรงนี้นะจ๊ะรายละเอียดเพิ่มเติมแบบ ถ้าสมมุติเขาเข้ามาอ่านตรงนี้ ก็จะเห็นตามที่เกดเอาให้ดูเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็น storytelling แบบนี้ นะคะซึ่งพอเห็นว่าเขาลง ad เฮ้ยอัตราการตอบโต้หรืออัตราการมีส่วนร่วมเนี่ยมันแตกต่างกันแบบเยอะมากๆนะคะอยากให้พวกเรานะคะฝึกการทำ storytelling แบบนี้แต่ไม่ใช่กับตัวโจล่าเพราะทุกคนเห็นหมดแล้วว่าตัวโจล่าเกดพิมพ์แนวไหนนะคะแต่อยากให้เป็น storytelling ของตัว Minergy โอเคนะ สำหรับเกดนะคะมีใครมีคำถามอะไรไหมก่อนที่เกดจะโยนให้ปามี่พูดในเรื่องของ Minergy นะคะ อะไรนะคะใช่ใช่ใช่ ไม่มีเนาะ ฮะ ลง ad แบบ slideshow ไหมไม่ค่ะเขาวางเป็น banner เรียงไว้เลยค่ะ แล้วเขาก็พิมพ์ไว้ด้านบน น่าจะเป็นการลงแบบแคตตาล็อกหรือไม่ก็เป็นการลงแบบปกติเลย แล้วก็ใช้การมีส่วนร่วมหรือไม่ก็ น่าจะใช้การมีส่วนร่วม มันขึ้นสนับสนุนอยู่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลงแบบไหนเดี๋ยวเกดจะไปดูมาให้อีกทีว่าเราสามารถเรียงภาพแบบนี้แล้วลงแบบไหนบ้างแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปลง ad อะเราต้องเขียน storytelling ให้ได้ก่อนนะคะ น่าจะเป็นการมีส่วนร่วมใช่คือถ้าเดาไม่ผิดจะเป็นการมีส่วนร่วมนะคะ เนาะแต่ว่ามากกว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องเขียน storytelling ให้ได้สังเกตไหมว่าคำพูดที่เกดเขียนลงไปทั้งหมดอะค่ะ แบบแทบไม่มีคำศัพท์วิทยาศาสตร์เลยมีแต่ inner กับ feeling แบบ 100% ทำลงเพจหรือโพสต์ส่วนตัวคะอะไรก็ได้ค่ะแล้วส่งการบ้านมาส่งเป็นลิงก์ก็ได้หรือ capture มาส่งก็ได้ ส่งเป็นลิงก์ดีกว่าจะได้แบบเข้าไปดูรูปที่เรียงได้ด้วยนะคะ ส่งเป็นลิงก์เข้าห้องนะคะส่งลิงก์นะ มีใครมีคำถามอะไรไหมคะสำหรับการเขียน storytelling พอนึกภาพกันออกเนาะ แสดงว่าไม่มีใครมีคำถามจะมีอยู่แค่2แบบนะคะก็คือพูดรู้เรื่อง get เข้าใจ 100% ไม่รู้จะถามอะไรแล้วนะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะก็ ขอให้เป็นอย่างแรกนะคะก็ยังไงนะคะอยากให้เราตั้งใจฟัง part ต่อไปก็คือของโค้ชปามี่ที่จะมาเล่าเรื่องราวของตัว Menergy แล้วเราจะได้จับตัว Menergy นะคะไปเขียน Storytelling ให้ขายของได้ปังปุริเย่กันทุกคนเลยนะคะสำหรับ part นี้ของเกดฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณบอสเกตของเรามากเลยนะคะขอบคุณกด 888 ให้บอสเราด้วยค่ะ โอเคนะคะ ก็คือนะคะ ตอนแรกนุ้เข้าใจผิดนึกว่าสร้าง story นะคะ storytelling นะคะ ทุกคนนะคะ ทำยังไงนะคะ แบบทำอย่างนี้นุ้ก็ไม่เคยเรียนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะคะ เรียนพร้อมทุกคนวันนี้เลย อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ อ่ะมาถึงไม้ที่2กันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ มาตอกย้ำความรุนแรงของไซบูทามีนนะคะ และไมจี้ของเรามันเจ๋งยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ให้ทุกคนตั้งใจฟังเลย ฟังจบนะคะ จะสามารถตอบข้อโต้แย้ง และสามารถพูดข้อเปรียบเทียบของเรากับยี่ห้ออื่นได้แบบชัดเจน จะตอบลูกค้าได้แบบโอนรัวๆ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ แต่ <laughs> พร้อมหรือยังเอ่ยเดี๋ยวเราไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวคุณทวีนพี่ไทยคุณทวีนนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมพิมพ์พร้อมมาหน่อยเร็วถ้าพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะเหมือนเดิมนะคะวันนี้ไม่เป็นใครไปไม่ได้นะคะต้องบอกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะคะจะมาให้ความรู้พวกเราในวันนี้แบบอัดแน่นเลยทีเดียวนะคะขอให้ทุกคนนะคะ กด888ต้อนรับโค้ชปามี่ทิตานันท์ของเราด้วยจ้า
รวจตัวเองซิว่าตอนนี้เนี่ยฉันใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่า <laughs> มาดูกันนะคะ ฉันใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่านะคะใครเป็น